กว่าจะมาเป็นช่างภาพสัตว์ป่า อันดับแรกเลย คือคุณต้องมีใจรักการถ่ายสัตว์ป่าจริงๆ เนื่องจากว่าไม่ใช่การถ่ายภาพปกติแต่ยังมีอะไรตามมาอีกหลายอย่าง หลายคนที่ดูแล้วก็คงมองว่ามันอันตราย เอาความจริงมันก็ถูกครึ่งหนึ่งเลย แบกกล้องไปถ่ายสัตว์ร้ายต้องมีความรู้ติดตัวไปด้วย แต่พระเจ้าช่วยมันก็ไม่เสมอไปเด้อ สัตว์บางตัวก็เป็นมิตรคิดที่อยากต้อนรับ เดินเข้ามาสุงสิงมุ้งมิ้งกับรู้จักกันมาก่อน แม่บางออนเอ้ยนึกว่าจะมากัดข้าเสียแล้ว โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาไปชมสัตว์ป่าที่สร้างความประหลาดใจให้กับตากล้อง ตอนแรกจะลองวิ่งแล้วนึกว่าจะมาขยำที่ไหนได้เกือบขำมาตีใจดีเกิน และเพื่อไม่เวลามาเดินเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า let's go แต่ก่อนจะไปชมฝากทุกคนกดไลค์จิ้มซับเป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ จอห์นคิงช่างภาพมือสมัครเล่นที่เห็นกอริลลาตัวใหญ่เดินมา ชายคนนี้ไม่รอช้าทำตัวให้นิ่งสงบไม่ขยับร่างกาย เขากับทีมแบกกล้องเอาไปเพื่อถ่ายทำสารคดี แต่มาเจอช็อตนี้โอ้โหถึงกับไปไม่เป็น หลายคนเห็นก็ว่าไม่รอดแน่ โดยส่วนใหญ่กอริลลามีนิสัยโหดร้ายอยู่ ใครมาบุกอาณาเขตมันขู่ฟู่ฟู่อย่างกับงูเห่า ทั้งตัวเล็กตัวน้อยมาลายล้อมชายคนนี้สักพักใหญ่ ก่อนที่เขาจะประหลาดใจ ว่าทำไมมันดูใจดีอยู่เนี่ยฝูงเนี้ยไม่มีนิสัยก้าวร้าวเลย แต่ต้องนั่งเฉยๆนะอย่ายืนพรวดพลาด ไม่เช่นนั้นมันอาจพังงาดสาดหมัดใส่ก็ได้ ดิวแฮมิลตัน ชายที่ชื่นชอบธรรมชาติและสัตว์ป่า วันหนึ่งเขามาเดินเล่นนั่งดูแม่น้ำพร้อมกับถ่ายภาพเสพบรรยากาศที่สุดจะฟิน แต่ทันใดนั้นเองนะครับพอกลับลูกตาหันหลังกลับไป เจอหมีสีน้ำตาลขนาดใหญ่ มานั่งใกล้ๆเหมือนอยากจะมีเพื่อน มันเดินเข้ามาหาอย่างสงบเงียบเจียมตัวราวกับเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แม่บางออนเอ้ยลืมความโหดตัวเองไปหรือเปล่า นี่มันคือหมีสายพันธุ์ดุเลยนะเว้ยเฮ้ย ส่วนดิวเองก็ทำอะไรมากไม่ได้ ได้แต่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ พร้อมกับนั่งนิ่งๆเงียบๆเผื่อมันพรวดพลาดเสียบเข้ามาไอ้ยาอันตราย ทางที่ดีอย่าไว้ใจมันดีกว่า สตีฟ แบ็กเชล ช่างภาพและผู้สร้างภาพยนตร์ ในขณะกำลังถ่ายทำอยู่ จู่ๆก็มีผู้มาเยี่ยม เป็นฝูงหมาป่าที่ไม่ได้คาดคิด แน่นอนนะครับด้วยสัญชาตญาณของมันแล้ว ถือเป็นสายพันธุ์สุนัขที่ดุร้ายเลยทีเดียว แต่ผิดคาดแต่ตีฝูงนี้กลับเชื่องเชื่อง มันเดินเข้ามาดมกลิ่นผูกมิตรไมตรีไม่ได้เข้ามาจะกัดขยี้แต่อย่างใด สตีเวนก็มีแอบตกใจเล็กน้อย ก่อนจะคล้อยหลงรักฝูงหมาป่าตามไปด้วย พระเจ้าช่วยนึกว่าจะเข้ามากัด พฤติกรรมมันก็เหมือนกับหมาบ้านเลยครับท่านผู้ชม เจ้าเมียนแคทขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความอยากรู้อยากเห็น ใครที่เดินเล่นมุ่งหน้าเข้ามามันบุกใส่ไม่เลือกหน้าเลย โดยช่างภาพกำลังศึกษาเหล่าสัตว์ต่างๆนานา ได้มีการศึกษาแบบนี้มาเกือบ2 ทศวรรษแล้วเด้อ ซึ่งแน่นอนว่าสัตว์เหล่านี้ก็ชิน รู้สึกสบายใจที่ตัวเองได้โดนแอบถ่าย พอเห็นคนไม่ได้จะวิ่งใส่อย่างเดียว ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของมันเอง ปุ่มกดกล้องปุ่มไหนมีกดหมด สลุดปีนขึ้นไปบนหัวช่างภาพไปตีของชอบ ซักไซยังกับหาเหาอ่ะ โดยเมียนแคทเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่จะกล้าเข้าใกล้ช่างภาพ แต่มานั่งแอบอาศัยร่มเงานานเป็น10 นาที ถ้าแอบพาเอากลับบ้านมานี่ผมว่ามันคงไม่กลัว ช่างภาพกำลังถ่ายสิงโตในระยะปลอดภัย หลายคนมองไงก็สงสัยว่าปลอดภัยยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าเขาศึกษามาดีแล้วครับ ประมาณนี้แหละปลอดภัยชัวร์บางตัวก็ดูชินกับคน แต่ในบางตัวมันก็มีความสงสัย อยากรู้อยากเห็นจึงเดินเข้ามาสำรวจใกล้ๆว่าที่ถืออยู่ถ่ายรูปออกมาสวยไหมจ๊ะ มันเดินเข้ามาตอมๆดมๆคล้ายกับแมลงวัน คนก็มีแอบจิตใจไว้วันเหมือนกันเด้อใกล้ขนาดนี้ไม่รู้มันจะโจมตีหรือเปล่า เป็นเรื่องราวของช่างภาพสัตว์ป่าแกรมสปริงเกอร์ อาชีพเขาคือการถ่ายภาพสัตว์นั่นแหละครับ เขาต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันใกล้ๆ หากตกใจมันอาจตกใจตามงับไส้ทะลัก นาทีนั้นทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำให้ร่างกายนิ่งที่สุด นิ่งแล้วก็รออย่างเดียว สิงโตก็เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมา ไอคนยืนรอก็ปวดขาแล้วเฮ้ย คิม ช่างภาพอิสระ เขาตัดสินใจออกมาถ่ายแรดยามพระอาทิตย์ตกดิน ระยะที่ห่างก็ถือไม่ไกลมากเท่าไหร่ ยังเป็นระยะปลอดภัยอยู่ แสงขอบฟ้าที่อายาแดงบรรเจิด พอถ่ายเสร็จปาติโทโอ้โหอย่างสวย เป็นภาพที่ดูแบบมีความรู้สึกอะและน่าทึ่งซะเหลือเกิน แต่รู้ไหมครับเบื้องหลังภาพที่สวยงามแบบนี้ คิมได้วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด โอ้ my god แรดมันวิ่งเข้ามาโจมตีอะตี โชคดีที่ชายคนนี้ไหวตัวทัน เพื่อหลีกเลี่ยงให้ตัวเองปลอดภัย เขาต้องไปหาแอบตามต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดมาก่อน แต่แม่บางออนเอ้ยภาพนี้สวยจริงครับท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยง แต่ช่างภาพบางคนก็ไม่รู้ไปร่ำเรียนวิชามาจากไหน ถึงสามารถเข้าใกล้ไปเกาไหล่ให้มันได้อะน่าอิจฉาตากล้องคนนี้ซะเหลือเกิน คนอื่นเนี่ยต้องรีบเดินหนีหมด ผมเชื่อเลยว่าประสบการณ์และถ้าไม่เก่งจริง รับรองแน่นอนอาซากับขี้ย่าชัวร์ป้าบ คลิปวิดีโอนี้ได้กลายเป็นกระแสไวรัล ช่างภาพที่ถ่ายทำสารคดี ถือว่าฝีมือดีแล้วก็มีประสบการณ์เยอะเลย เขาถ่ายทุกอย่างครับสัตว์ทุกชนิด ก็ไม่คิดว่าจะมาแพ้พ่ายกับแกะแคเมรูน ซึ่งเป็นแกะที่มีส่วนหัวโคตรจะแข็งแรง เขาอันใหญ่โตชนอะไรร้องโอ้โหหมดอ่ะ ในจังหวะตากล้องกำลังถ่ายทำก็นั่งคุกเข่ายอมจำนนแล้วนะ ไอ้ยาแกะไม่รอเช้าเขาตำน้องชาย ตากล้องคนนี้แทบหงายทั้งยืนน่ะตำอย่างกับไปโกรธอะไรกันมาแต่ชาติปางก่อน แม่บางออนเอ้ยจุกเลือดขึ้นหน้า ยังดีนะกล้องไม่หลุดมือ หลังจากโพสต์ลงโซเชียลกลายเป็นคลิปไวรัลทันที ขนาดมาดีเนี่ยแกะมันยังโหดใส่ขนาดนี้ได้ บาบาร่าเจนเซนช่างภาพมืออาชีพ ที่กำลังถ่ายฝูงสิงโตอยู่ในรถ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ามาซาตัว แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อของอันล้ำค่าตกลงจากรถ แน่นอนเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คือกล้องนั่นเอง full frame เลนส์ซูมราคาหลักแสน ทันทีที่หล่นไม่มีโอกาสให้ลงมาเก็บ สิงโตตัวเมียเดินตรงเข้ามาทันที ก่อนจะคาบกล้องไปให้ลูกกัดเลน ในจังหวะนี้ชายคนนี้ไม่มีโอกาส ที่จะไปเอากล้องของตัวเองนะครับกลับคืนมา ลูกๆก็ไม่รอช้านะครับพอแม่คาบมาให้ ก็ลุมกัดกันอย่างสมใจอยาก โชคดีที่เบื่อของเล่นใหม่ได้ง่าย นั่งรอไม่นานก็ไปหยิบคืนมาได้แล้ว ตัวกล้องใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา แต่ไอ้หยาเป็นรอยฟันบุบบี้ทั่วตัวเครื่อง ในการถ่ายสัตว์บางประเภทที่มีความขี้กังวลขี้ตกใจเจอตากล้องหรือว่าใครเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยมันก็วิ่งหนีแล้วจะถ่ายก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตากล้องจำเป็นต้องอำพรางตัวต้องดูให้กลมกลืนกับธรรมชาติและสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นอย่างกับสุนัขจิ้งจอกฝูงนี้ไม่รู้ว่าไม่เห็นจริงหรือว่าแกล้งไม่เห็นแต่มันให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยอะไม่วิ่งหนีไปไหนหรือว่าตื่นตระหนกให้ความร่วมมือภาพแต่ละภาพนี่ perfect สมบูรณ์สวยงามน่าทึ่งเลยทุกคนแต่ละตัวยังกับมือโปรนายแบบนางแบบ จามาสฮัจจาไอซาเป็นช่างภาพข่าวเกี่ยวกับสัตว์ที่มี moment หนึ่งได้รับความสนใจในโลกอินเทอร์เน็ตในขณะชายคนนี้กำลังทำภารกิจถ่ายภาพอยู่จู่ๆก็มีสิงโตวัยรุ่นมานั่งดูอูหูทำอย่างกับสนิทกันเน่นั่งอยู่ข้างไม่มีความหวาดกลัวแถมสายตานี่โฟกัสเหมือนช่างภาพด้วยนะอย่างกับคู่หูดูโอยังไงอย่างนั้นเน่แน่นอนนะครับภาพนี้ถือเป็นภาพหาดูยากไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ในแอฟริกาใต้ตากล้องรายนี้กำลังถ่ายวิดีโอเพื่อจะโชว์ความสวยงามของเจ้าแมวป่าไอ้ยานี่มันระยะประชิดหน้าเลยนั่นน่ะคือแบบใกล้มากกันไปผมเองก็กลัวพอถ่ายไปถ่ายมาแมวมันอยากเล่นหัวก็ขึ้นไปดมๆกัดๆนึกว่าเป็นขี้หญ้าละมั้งพอจังหวะแบบนี้โผล่มาตากล้องก็ไม่รอช้าเลยส่งกล้องให้เพื่อนร่วมงานเสยมาถ่ายเอาไว้ moment แบบนี้ไม่ใช่หาดูกันง่ายๆชายคนนี้ดูเหมือนจะประทับใจไม่มีความตกใจแม้แต่หน่อยเดียวไอ้ส่วนคนรอบข้างผมว่าต้องมีเสียวบ้างแหละ เซอร์เก้โกลอฟช่างภาพระดับแนวหน้าเขาส่งภาพเข้าประกวดและก็ได้รับรางวัลมากมายหนึ่งในนั้นก็คือภาพนี้เลยเป็นเสือโคร่งตัวโตเต็มวัยที่กำลังเอาตัวถูถ่ายเปลือกไม้อยู่วิดีโอนี้กำลังแสดงให้เห็นเสือโคร่งตัวเมียมันกอดถูถ่ายรักใคร่ต้นไม้เหลือเกินมันทำเพื่อทิ้งกลิ่นเอาไว้ประมาณว่าโชว์เครื่องหมายอาณาเขตของมันน่ะจู่ๆมันก็เดินเข้ามาหาอย่างกล้องแต่ว่าไม่ได้ร้องส่งเสียงคำรามดอกเด้อแค่สงสัยเข้ามาดมเฉยๆจากนั้นก็เดินกลับหายไปทิ้งเอาไว้แต่ภาพถ่ายที่ทำให้เซอร์เก้นะครับได้รับรางวัลเขาติดตามเสือโคร่งตัวนี้มาประมาณ11 เดือนกว่าจะมีโอกาสเหมาะเจาะถ่ายได้นับถือใจจริงๆความอดทนพี่แกไม่ธรรมดา นกนางนวลที่เมืองนอกนิสัยไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ชอบบินโฉบไปโฉบมาแย่งอาหารชาวบ้านมันมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างยิ่งไม่รู้ว่าใครแอบเอากล้องไปดักถ่ายมันเอาไว้ด้วยความสงสัยจึงเดินเข้ามาใกล้มาดูโอ้โหไม่รอช้านะครับผงับคาบขโมยไปอย่างดื้อแย่งกล้องบินไปถ่ายวิวให้ซะงั้นซึ่งแน่นอนนะครับเป็นมุมกล้องที่เราไม่สามารถถ่ายได้แต่สุดท้ายนกนางนวลก็เห็นใจพอถ่ายเสร็จเอากล้องมาคืนให้ดังเดิม หมีเผือกมันถือเป็นสัตว์ที่หายากตัวหนึ่งจะพบได้เฉพาะบริเวณป่าฝนในพื้นที่กว้างใหญ่กว่า 25,000 ตารางไมล์ตามแนวชายฝั่งตะวันตกของแคนาดาซึ่งแน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะตามหาตัวเจ้านี่เจอได้พอนักพันธุศาสตร์มาเจอตัวก็ไม่มัวรอช้าตีคว้ากล้องคว้าทุกอย่างขึ้นมาถ่ายอัดคลิปวิดีโอสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของหมีสายพันธุ์นี้ว่ามีอะไรแตกต่างไปจากหมีสายพันธุ์อื่นทั่วไปน้องแลดูไม่สนใจแต่ก็ให้ความร่วมมือถือว่าดี เป็นฉากที่ดูลุ้นน่าตื่นใจที่สิงโตเพศผู้กับเพศเมียกำลังเพลิดเพลินกับการเดินเล่นพอวิ่งมาจะเอกกับตากล้องดูสายตามาสิทุกคนมันได้แสดงแววตาของราชาผืนป่าแต่ไอ้หยาตากล้องคนนี้ก็ใจกล้าจริงๆนอนนิ่งถ่ายแชะๆแบบชิวๆอ่ะแต่ว่าสิงโตเพศผู้นะครับมันก็เดินผ่านไปแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันอาจจะมองว่าเป็นการไม่รบกวนมันละมั้งคือถ้าหากสิงโตบุกโจมตีเข้ามาด้วยสัญชาตญาณของนักล่าไอ้หยาตากล้องคนนี้โอกาสจะลุกขึ้นได้อย่างช้าแน่นอนถ่ายอย่างสบายใจแล้วก็ได้มุมโคตรจะสวยระยะนี้ถ้าหากไม่โปรจริงใจตกลงกระตุ่มแน่ๆ ตากล้องหนุ่มมาดหล่อมาแรงกำลังตะแคงเลนถ่ายเสือชีต้าให้หลายมุมในจังหวะที่น้องเสือนะครับมันรู้ตัวก็ไม่มัวรอช้าตีเดินบึ่งเข้ามาหาทำท่าเหมือนจะจู่โจมในจังหวะเดียวกันตากล้องก็แอบตกใจตื่นเต้นนิดหน่อยระยะประชิดตัวขนาดนี้ก็แอบเสียวเหมือนกันเด้อแต่ว่าผิดคาดนะครับเสือชีต้ามันเข้ามาหยอกโอ้ my god กอดได้กอดไปแล้วแสดงความรักอย่างกับแมวหมาเน่ไม่มีท่าทีเป็นภัยแต่อย่างใดมีแต่ใจที่มามอบให้ชายคนนี้ ตากล้องจากหลายสำนักขนกันมาอย่างคึกคักเต็มผืนป่าแต่ไอ้หยากอริลล่ามันก็เดินมาทุกคนขวัญผวาตกใจกันหมดดูแต่ละคนสิครับต้องรีบเปิดทางให้มันน่ะแต่ยังโชคดีนะที่กอริลลาตัวนี้มาสุภาพหน่อยไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวแต่อย่างใด ค่อยๆเดินผ่านไปอย่างราชาไอ้หยาเชื่อเลยครับรับรองงานนี้มีแต่คนเสียวมันเดินเฉียดตัวไปนิดเดียวเองอะ หมีกริซลี่ตัวใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาโดยท่าทีไม่มีชะลอหรือว่าช้าลงเลยตากล้องที่ก้มอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมาดูโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยแต่ว่ายังโชคดีนะครับที่หนึ่งตากล้องยังพอมีประสบการณ์ทะยานทำเสียงขู่ให้ดูน่ากลัวเย้แว่แว่อะไรประมาณนี้ครับทุกคนโอ้ยเจ็บคอต้องเปิดใจสู้จังหวะนี้กลัวไม่ได้หากยิ่งถอยหมีกริซลี่ยิ่งได้ใจสุดท้ายพวกเขาก็รอดมาได้ส่วนหมีกริซลี่ก็วิ่งหนีกลับไปยังจุดเดิมทำเอาหัวใจเต้นตุบตับตุบตับในฉากเนี้ย นกแก้วคาคาโปเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในทางวิทยาศาสตร์แต่ไม่สามารถผงาดบินขึ้นฟ้าได้เด้อมันกำลังสูญพันธุ์เป็นสมบัติอันล้ำค่าแน่นอนคนก็ต้องหาเวลารีบมาถ่ายขนาดค่อยๆย่องเข้าไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ตัวใหญ่นะครับมันปีนขึ้นมาโดยที่ไม่สนแววตาหรือว่าเกรงกลัวอะไรเลยนูนครับเสยขึ้นหัวคนนูนะกรงเล็บมันไม่ใช่จะนิ่มนวลม้วนถลกหนังคอแดงเถือกละมั้งมันไม่ให้ความร่วมมือเลยเลยครับอุตส่าห์จะมาถ่ายภาพสวยๆแต่คนถ่ายกลับซวยไปแล้วเจ็บนี้อีกนานผมบอกเลย ตากล้องชายรายนี้กำลังถ่ายรูปอยู่บนเทือกเขาแอนดีสที่ประเทศเปรูแต่จู่ๆก็มีอัลปากาโผล่ออกมาด้วยความสงสัยว่าชายคนนี้ทำอะไรถืออะไรอยู่ก็ประมาณว่าออกมาสอดส่องดูเลยครับในช่วงแรกก็ทำท่าเล่นอ่อมน้อมถ่อมตนไม่รู้มาทนอะไรไม่ไหวสงสัยจักจี้จึงถุยน้ำลายใส่ชายคนนี้แบบจังๆอ่ะไอ้หยาจบการความสัมพันธ์ที่สร้างมา
Sí.
Jugamos un verbo.
ในบางครั้งสุนัขจิ้งจอกก็อยากเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวมนุษย์เช่นเดียวกับที่เราอยากรู้เกี่ยวกับมันนั่นแหละ ช่างภาพรายนี้ถึงต้องอุทานออกมาว่าไอ้หยาโอ้ my god ก็กำลังถ่ายรูปช้างอยู่แหละครับทุกคนแต่จู่ๆช้างมันก็เดินใกล้เข้ามาเล่นเอาคนไม่กล้าสบตากับช้างเลยเป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่ใครก็ต้องเกรงกลัวแต่เหมือนกับว่าช้างมาดีเด้อดูจากสายตาแววตามีจิตวิญญาณคนทะยานขี่รถหนีมันก็ไปเดินตามด้วยอาจจะแค่อยากเข้ามาช่วยกดชัตเตอร์ให้ก็เท่านั้นเอง ในส่วนใครยังไม่ชมคลิปเก่าสามารถกดตรงนี้ได้เลยจิ้ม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 